สวัสดีครับไร่อรหันต์ครับศูนย์เรียนรู้เกษตรรุ่นใหม่หัวใจพอเพียง บ้านกุดปลาเข็งตำบลโนนค่าอำเภอสูงเนินโคราช เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด เจ็ด สอง สาม สอง หนึ่ง หนึ่ง สาม เก้า รับทุกสายโทรกลับทุก missed call วันนี้ เก้า เมษายน สองห้าหกสี่ ต้องขอประกาศอย่างด่วนเลยว่า เรามีฟรีอบรมในวันที่ สิบ พรุ่งนี้ครับ เสาร์ที่ สิบ เมษายน สองห้าหกสี่ ขอยกเลิกกิจกรรมทั้งหมดเลยนะครับ ขอยกเลิกกิจกรรมฟรีอบรมโครงการ สี่ นะครับ เนื่องจากปัญหาโควิดที่ระบาดอย่างรุนแรงในเหลียวนี้ในระลอกสามนี้นะครับก็เลยต้องยกเลิกต้องขอกลับขออภัยมิตรรักแฟนเพลงไร่อรหันต์นะครับที่สมัครเข้ามาแล้วนะครับ ต้องขอยกเลิกเด้อครับ ก็เดี๋ยวโครงการสี่เราจะเริ่มวันไหนอย่างไร เดี๋ยวจะส่งข่าวกับทุกคนอีกทีหนึ่งอีกครั้งหนึ่งแต่พรุ่งนี้โครงการสี่ สิบ เมษายน สองห้าหกสี่ ขอยกเลิกกิจกรรมทั้งหมดนะครับ ยกเลิกแค่การอบรม เนื่องจากว่าเราก็เป็นเป็นแหล่งเรียนรู้เป็นศูนย์เรียนรู้ที่การมีการพบปะผู้คนมาจากหลายที่หลายทิศหลายทาง ในการมาแชร์แบ่งปันความรู้ประสบการณ์การเดินตามรอยเท้าพ่อสานต่อที่พ่อทำยึดหลักเศรษฐกิจพอเพียงต่างๆ นานา ก็คนมาพบปะกันเยอะต่างคนต่างมา ก็กลัวมีปัญหาระบาดเรื่องโควิด เราเลยจำเป็นต้องยกเลิกคงไม่ว่ากันเนาะช่วยเหลือประเทศชาติไปก่อนนะครับอ่าสวนไม่ได้ปิด สวนเปิดปกตินะครับ ช่วงนี้ก็ช่วงใกล้เทศกาลสงกรานต์ละ สองห้าหกสี่ ใครผ่านไปผ่านมาโคราชนะครับ กลับบ้านผ่านโคราชจะจะจะกลับโคราชกลับอีสานหรืออีสานไปจังหวัดอื่นก็ตามแต่ที่ผ่านโคราช ท่านสามารถแวะไร่อรหันต์ได้นะครับ แวะหาต้นไม้ไปปลูกมาซื้อไม้ป่าหน้าปลูกไม้แปลกหน้าปลูกมานั่งพูดคุยกันได้นะครับเนาะตอนนี้ไม่มีการอบรมเราก็สามารถเอาหนังสือไปอ่านได้นะครับ หนังสือไร่อรหันต์สไตล์ เกษตรสวนกระแสเกษตรนอกตำรา มือใหม่จะเริ่มต้นเกษตรอย่างไรดีทำเกษตรอย่างไรไม่เป็นหนี้ธกสนะครับ หลากหลายเรื่องราวพิมพ์สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ในหนังสือไร่อรหันต์สไตล์ พิมพ์ครั้งที่สามนะครับ ก็สามารถสั่งซื้อเข้ามาได้นะครับ ไปอ่านไปอ่านก่อนพร้อมเมื่อไหร่ค่อยเข้ามาอบรมนะครับ หนังสือเล่มละ สองร้อยหกสิบเก้า บาท ค่าส่ง ห้าสิบ บาท รวมโอน สามร้อยสิบเก้า บาทนะครับเนาะเดี๋ยวค่อยติดต่อมาโทร ศูนย์ แปด เจ็ด สอง สาม สอง หนึ่ง หนึ่ง สาม เก้า หรือติดต่อมาทางข้อความ Facebook ก็ได้ Facebook ชื่อไร่อรหันต์ศูนย์เรียนรู้เกษตรรุ่นใหม่หัวใจพอเพียง อย่าลืมการติดต่อสื่อสารกันทาง Facebook ทางข้อความเราต้องเป็นเพื่อนกันนะครับ ถ้าไม่ได้เป็นเพื่อนกันทางทาง Facebook ผมก็จะมองไม่เห็นนะครับ สนใจไม้ป่าหน้าปลูกไม้แปลกหน้าปลูกต่างๆ สามารถเข้าไปดูได้ในช่อง YouTube ชื่อช่องไร่อรหันต์สไตล์ มีคำว่าสไตล์ต่อท้ายด้วย ท่านพิมพ์คำว่าไร่อรหันต์สไตล์นะครับ แล้วก็จะไล่ไล่ไล่ดูลงไป ผมก็จะอัปเดตเรื่องราวไม้ป่าหน้าปลูกไม้แปลกหน้าปลูกต่างๆ อยู่ ยิ่งตอนนี้นะครับอ่ามาแรงก็คือมะม่วงหาวมะนาวโหญี่ปุ่นนะครับเนาะต้นละ สองร้อยห้าสิบ บาทอ่ามะขามเปรี้ยวยักษ์ต้นใหญ่สูงเมตรกว่านะครับนะต้นละ แปดสิบ บาทนะครับอ่าแล้วก็มะนาวน้ำหวานนะครับต้นละร้อยนะครับถ้ามะนาวน้ำหวานแฟนซีก็ก็ร้อยห้าสิบสองร้อยแล้วแต่แล้วแต่ว่าแฟนแฟนอะไรใส่เข้าไปนะครับ แฟนซีใส่พันธุ์อะไรเข้าไปนะครับเนาะ แล้วก็โอ้ฝรั่งแดงทับทิมสยามนะครับอ่ะฝรั่งต่างๆอู้เยอะครับไม้ป่าน่าปลูกไม้แปลกน่าปลูกที่ไร่อรหันต์นะครับใครผ่านไปผ่านมาโคราชมาไหว้ปู่โตมาไหว้ย่าโมมาไหว้หลวงพ่อคูณมาเที่ยวเขาใหญ่ก็แวะไร่อรหันต์ได้ช่วงเทศกาลสงกรานต์นี้นะครับสามารถแวะเข้ามาพูดคุยแบ่งปันประสบการณ์กันได้นะครับไร่อรหันต์และอยู่บ้านกุดปลาเข็งตำบลโนนค่าอำเภอสูงเนินโคราช ใครอยากจะพิสูจน์มะนาวหวานนะครับมะนาวหวานมีจริงเหรอในโลกนี้เป็นแบบไหนอะไรอย่างไรเข้ามาได้ตลอดเวลาครับมะนาวหวานนะครับมะนาวเรามีมะนาวน้ำหวานมะนาวเนื้อหวานมะกรูดหวานนะครับโอ้พืชป่าเยอะแยะมากมายไม้แปลกเยอะแยะมากมายที่ไร่อรหันต์เกี่ยวกับการทำเกษตรแปลกแหวกแนวนะครับ ตามไร่อรหันต์สไตล์เกษตรสวนกระแสเกษตรนอกตำรานะครับก็มิตรรักแฟนเพลงอยากจะเข้ามาแชร์ประสบการณ์การอยากจะเข้ามาเรียนรู้ก็สามารถเข้ามาได้ตลอดเวลาโทรเข้ามาก่อน ศูนย์ แปด เจ็ด สอง สาม สอง หนึ่ง หนึ่ง สาม เก้า นะครับต้นไม้อยากได้แต่อยู่ไกลก็โทรเข้ามาครับเนาะเราส่งของทุกวันศุกร์ครับต้นไม้เรารับออเดอร์ตลอดเวลาเราจะส่งของทุกวันศุกร์แพ็คส่งของทุกวันศุกร์นะครับพันธุ์อะไรราคาเท่าไหร่ต้องการอะไรจำนวนเท่าไหร่เราส่งให้หมดนะครับนอกจากก็มีดินปลูกนะครับมีดินปลูกมีอากระถางต่างๆมีถุงดำมีปุ๋ยมีขุยมะพร้าวเกี่ยวกับการปลูกครบหมดทุกเรื่องราวที่นี่ที่ไร่อรหันต์ครับ หลายคนทักทายเข้ามาเรื่องดินปลูกไร่อรหันต์นะครับดินปลูกเราส่งทั่วไทยแต่ต้องสามตันขึ้นไปนะครับก็สนใจดินปลูกเนาะเข้ามารับที่ไร่อรหันต์หรือไม่ก็โทรเข้ามาคุยก่อนให้ส่งต้องสามตันขึ้นไปนะครับดินปลูกไร่อรหันต์ครับศูนย์ แปด เจ็ด สอง สาม สอง หนึ่ง หนึ่ง สาม เก้า แล้วเจอกันนะครับ